กราบสวัสดีพี่ๆป้าๆน้าอาเบิร์ดสุขุสุคนนะจ้าผู้ใดเข้ามารับชมช่องนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันสุขุสุคนเนาะจ้า มาจ้ามื้อนี้สิพามากินอัน เอียงเกาะ หอยอั่น หอยบิดจ้ะแม่นจ้ะหอยบิดเปลือกมันใหญ่ ใหญ่จ้ะครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาหัวก็เคยกินนี่แหละจ้ะมาจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะ ลืมเอาแนวมาใส่เปลือก มึงค่ะ มีผู้ใดเคยกินบ่ค่ะ ครั้งแรกเลยเด้นี่ค่ะ คล้ายๆ รสชาติเหนียวๆเค็มๆ ค่ะ บ่เค็มหลายเด้ คล้ายๆหอยแครงค่ะเนื้อสัมผัส คล้ายๆหอยแครงแต่บ่มีเลือดเนาะค่ะ มีหอมเจียวพร้อมค่ะแล้วก็น้ำจิ้มรสแซ่บของเรา ใส่หอมเจียวกินคาฝาโลดเนาะค่ะ ราดน้ำจิ้ม มาค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ เกิดมาเราก็เคยกินเราก็เคยได้ยินนี่แหละค่ะหอยบิดว่าซั่น เปลือกมันใหญ่ว่ามันหอยนางรมค่ะ เปลือกใหญ่คือหอยนางรมเลย แซ่บค่ะ มันๆหรอกเค็มๆนิดนึง เหนียวๆหนึบๆค่ะ แซ่บอยู่ โหระพา คือจั่งอั่น รสชาติคือจั่งอั่นหอยแครงลวกสุกๆไหมคะ คล้ายๆค่ะคล้ายๆ ตัวใหญ่อยู่เดะค่ะ อืม แซ่บ ใส่ช้อน น้ำจิ้ม มาจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้น้อยเด้อค่ะ หน่วยน้อย หน่วยบักใหญ่ก็มีค่ะ คือหอยนางรมนี่ เนี่ย โตก็ใหญ่ หน่วยก็ใหญ่ ข้างในมันสิคืออั่น หอยแมลงภู่ดอกจ้ะ ขนมจีน แซ่บค่ะ หนึ่งแส้น ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ หอม ประมาณ15 นาทีค่ะเพราะเปลือกมันหนาค่ะเนาะ15 นาทีก็สุกแล้วค่ะ ปากมันอ้าค่ะแสดงว่ามันสุกแล้ว เครื่องผม ขั้นหนา แซ่บอยู่ อันนี้น้ำจิ้มถั่วตัดเด้อจ้ะบ่แม่นซีฟู้ด นึกอยากกินน้ำจิ้มอันเนี้ย เปลือกมันคล้ายๆหอยนางรมเนาะค่ะ ไข่ หอมสมุนไพร ข่าใบบักกูด โอ้บ่แม่น ตะไคร้ 4 โลค่ะ มันหนักเปลือกเนาะ ตัวนี้ไหมอวบๆ อวบ แซ่บอยู่ค่ะ น้ำจิ้มก็สิเบิดแล้ว คำสุดท้ายแล้วค่ะ บ่แม่นหยังดอก เมมมันเต็ม วิดีโอมันสิตัดก่อนค่ะ เดี๋ยวสิไปกินต่อ หอมมาก ไปแล้วค่ะ คลิปมันสิตัดก่อนค่ะ เดี๋ยวสิไปกินต่ออยู่ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ